เอาละในคลิปนี้นะฮะจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ footer กันนะครับ คราวที่แล้วเป็น header กันนะฮะ คราวนี้ footer กันนะครับ เข้ามาที่นี่นะ appearance นะครับ แล้วในส่วนนี้นะฮะ header and footer นี้ผมได้ทำการติดตั้ง plugin เอาไว้นะ ถึงจะโผล่เข้ามาเรามาดูซิว่า plugin ตัวนี้ค้นหาอย่างไรนะครับ เพราะว่ามีหลายเจ้ามากนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันใช้ดีนะครับ ผมมาได้ลองหลายเจ้ามานะฮะ ส่วนตัวว่าตัวนี้กำหนดได้ดีนะครับ เอาละพิมพ์คณะ header นะครับ footer นะครับ footer จะเห็นว่าตัวนี้ผมได้ active ไปแล้วนะฮะ แสดงว่าเป็นตัวที่ใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Elementor Header and Footer เพราะว่าผมใช้ Page Builder Elementor นั่นเองนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะฮะ ดับเบิลยู พี Code นะฮะ ตัวนี้ก็ยากนิดหนึ่งฮะ ไม่เหมาะ แล้วก็นี่เป็น Header Footer Code อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีนะ Insert Header Footer แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ก็จะมี Header Footer อีกเช่นกันนะครับ แต่ว่าใช้แล้วก็ไม่ละเอียดนะฮะ แล้วนี่เป็น Header Footer ของนะฮะ Beaver Builder นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอีกหลายเจ้าเลยนะฮะ แต่ผมได้ทดลองดูแล้วนะครับ ก็คือ Header ตัวนี้ดีที่สุดนะครับ ก็ได้ทำการติดตั้งแล้วกด Active ไปนะครับ เอาละเรามาที่เมาส์แตะมาที่ตัวนี้นะฮะ เราก็มาที่ Elementor Header and Footer นะครับ เอาละมันทำยังไงนะฮะ เรามาดูกันก่อนนะฮะ นี่คือ Footer ที่ผมสร้างนะฮะ คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไรนะฮะ จะเห็นว่าผมกำหนดตัวนี้นะครับ เป็น Footer นะครับ มี header แล้วฮะ มีหลาย ๆ อย่าง มี footer และ custom block นะฮะ footer แล้วก็เลือก entire นะฮะ เว็บไซต์นะ ก็คือเรียกว่าทั้งหมดของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มีแสดงเพียงอย่างหนึ่งหรือว่าหลาย ๆ อย่างนะฮะ แล้วอันนี้ก็เป็นเลือกเฉพาะ target เท่านั้นเองนะครับ นี่ ตอนนี้มันเป็น all website ใช่ไหมครับ เรามาดูกันนะฮะว่า all website คืออะไรนะฮะ นี่นะครับ นี่คือ footer นะฮะ เดี๋ยวผมกลับไปพามาดูตรงนี้นะครับ นี่คือ footer นะฮะที่ผมสร้างเอาไว้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนได้นะฮะ เปลี่ยนแบนเนอร์ บทความไอคอนนะฮะ ไอคอนโซเชียลจะเพิ่มอะไรเข้าไปก็แล้วแต่นะฮะ เพิ่มได้นะครับ insert เข้าไปนะฮะ ก็จะเป็น สาม อัน ใส่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่คือ footer แล้วก็มีบทความตรงนี้ฮะ เอาละ เราจะ back กลับไปนะครับ left นะฮะ นี่ อ๋อ entire website ทั้งหมดเว็บไซต์นะฮะ นี่คือ footer ผมมาคลิกเกี่ยวกับเรานะครับ อ่า เดี๋ยวหน้านี้ผมยังไม่ได้ทำ คลิกมาที่นี่นะฮะ ผลิตภัณฑ์และบริการนะครับ ก็จะเห็นว่านี่นะฮะ ก็จะมี footer โผล่มานะครับ แล้วก็โอกาสทางธุรกิจมาดูซิฮะ ก็จะเห็น footer อันเดียวกันนะฮะ ฉะนั้นเราแก้ footer ในจุดนี้จุดเดียวนะครับ เรียกว่าทั้งเว็บไซต์นะฮะ ดึงไปใช้หมดเลย และคราวนี้จะทำยังไงฮะ ให้ footer ตัวนี้แสดงเฉพาะหน้าเดียวนะครับ เรามาที่ตรงนี้นะฮะ เลือกตรงนี้นะครับ เราก็เลือกมาที่ spec นะฮะ แล้วเราต้องการอะไรนะฮะ เรามาที่ผลิตภัณฑ์และบริการแล้วกันนะฮะ ผม copy ตรงนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์แล้วผมก็พิมพ์ตรงนี้เข้าไป ก็จะเจอนะฮะ page หรือ category นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นเพจผลิตภัณฑ์และบริการ แล้วก็ทำการอัปเดตไปนะครับ คราวนี้เรากลับมาดูที่หน้าเว็บนะฮะ ทำการ refresh ทีหนึ่งนะครับ ผมจะกลับไปที่หน้าหลักนะฮะ จะเห็นว่า footer หายไปแล้วนะฮะ มาที่เกี่ยวกับเราเมื่อกี้ไม่มีลิงก์ใช่ไหมฮะ เรามาที่ผลิตภัณฑ์และบริการนะครับ จะเห็นว่ามี footer อยู่นะฮะ แล้วก็มาที่โอกาสทางธุรกิจนะครับ จะเห็นว่า footer หายไปนะฮะ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากให้หน้านี้มี footer ที่แตกต่างก็แค่ไป Copy เจ้า footer ตัวนี้แล้วก็ใส่ชื่อให้เป็นโอกาส footer โอกาสทางธุรกิจเท่านั้นเองนะครับ และทำการดีไซน์ layout ใหม่ในส่วนตรงนี้นะครับ เอาละผมจะทำการลบมานะฮะ แล้วก็กลับไปที่ all website ฮะ เพราะว่าผมใช้ footer แบบเดียวนะฮะ คันทางเว็บไซต์เขากดอัปเดตเท่านั้นเองฮะ นี่ก็คือ footer นะครับของทั้งหมดนะฮะ เราจะต้องทำการกำหนดมันนะฮะให้ดีนะครับ แล้วนี่ก็คือ footer ที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะฮะ Elementor Header and Footer นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ